คลิปนี้เราจะมาแจก 10 Indicator ให้กับทุกคนนะครับ ไปใช้กันฟรีๆเลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของผมนะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับ ผมขอมอบนะครับของขวัญนะครับให้กับทุกคนเลยก็คือเป็น Indicator นะครับที่จะทำให้ทุกคนนะครับเทรดได้ดีขึ้นนะครับ10 ตัวนะครับ10 ตัวฟรีๆไปเลยนะครับ ดีไหมฮะถ้าดีนะครับถ้าใครเข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการกดรับ Indicator แบบฟรีๆเลยนะครับ ตามผมมาเลยครับว่ามันทำยังไง ขั้นแรกนะครับ พี่ๆนะครับคือเข้ามากดลิงก์นะครับใต้คลิปนี้นะครับ หรือทักมาที่ Line แอดนะครับ Line OA ผมได้เลยนะครับ เข้ามาได้เลยแล้วก็สอบถามได้เลยนะครับ ผมก็จะส่งลิงก์ให้นะครับ พอกดลิงก์เข้ามานะครับ ก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับ อันแรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็นอีเมลนะครับ ให้เราใส่อีเมลของเราเลยนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยอันที่ 2 ก็คือจะเป็นเบอร์โทรใช่ไหมครับ เราก็สามารถกดเลือกได้เลยนะครับ เลือกประเทศไทยนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์ของเราได้เลยนะครับ อันที่3นะครับก็จะเป็นประเทศนะครับ ประเทศไทยนั่นเอง เราเลือกประเทศไทยนะครับ ถ้าใครเป็นต่างชาตินะครับ ก็สามารถกดประเทศของคุณได้เลยนะครับ อันที่ 4 นะครับก็จะเป็น password นะครับ password นี้เราสามารถตั้งของตัวเองได้เลยนะครับ ก็คือ8ถึง32 ตัวนะครับแล้วก็มีตัวพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับ มีตัวเลขด้วยนะครับ อันนี้อย่าลืมนะครับ ตัวเลขด้วยนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือ <laughs> ไม่ใช่เครื่องมือ เครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายพิเศษนะครับอันนี้ก็ใส่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับเป็น referral อันนี้ไม่ต้องไปแก้มันนะครับ ก็คือตามนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปแก้มันนะ เพราะถ้าแก้มันอาจจะเกิด error หรือ accident ได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วต่อไปอันสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็น agree อันนี้คือเราสามารถที่จะกดนะครับ แล้วก็กด sign up ได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคน พอกดนะครับเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับ ก็คือจะเป็นหน้า Tool นะครับ ถ้าใครไม่เจอนะครับ มากดตรงนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย Tool นะครับ กดตรงนี้ได้เลย เสร็จปุ๊บ ก็จะขึ้นหน้าเครื่องมือนะครับให้เรานะครับ เราก็ไล่ดูเลยนะครับตัวไหนที่เป็นตัวฟรีนะครับ เราสามารถที่จะกดได้เลยนะครับ มีหลายตัวมากนะครับ มีMarket Structure นะครับ หรือจะเป็นMarket Section Clock นะครับ หรือว่ามีหลาย ๆ ตัวเลยที่จะทำให้เราเนี่ยเทรดได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าหลาย ๆ คนเนี่ยได้ฝึกลองใช้นะครับ ก็คิดว่าจะเทรดได้ดีขึ้นเลยนะครับมาดูนะครับในตัวของตัวนี้ละกัน พอกดเข้ามา Market Structure นะครับมาดูวิธีการใช้กันนะครับ ว่ามันใช้ยังไงนะครับ เราก็จะมีอธิบายนะครับ ไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะบอกเลยนะครับ วิธีการ ใช้นะครับอย่างตัวนี้ Market Structure นะครับ ก็จะใช้ ในส่วนของ Swing point นะครับ high low นะครับ high and low มี BOS นะครับมี BOS กับ CHoCH บอกให้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับในคอร์สเราก็จะมีสอนเหมือนกัน แต่ว่าตัวเนี้ยก็จะตีให้เราเลย <laughs> นะครับ โดยที่แบบว่าฟรีๆเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปไล่ตีเองนะครับอันนี้เห็นไหม นี่ก็จะบอกเลยนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้สอนวิธีการเซตค่าด้วยนะครับ นี่ โอเคนะครับพอกดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ กดฟรีตรงนี้เลยนะครับ กดฟรีตรงนี้เลย เสร็จปุ๊บ อย่างตัวนี้นะครับผม กดที่ I agree นะครับ แล้วก็กด get access เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมพอกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาขึ้นนะครับหน้านี้เลยนะครับ your order นะครับ เราก็กดไปที่ market structure นะครับ กดมาเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็กดที่ตัวนี้นะครับ trading view เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ชื่อนะครับ ชื่ออย่างผมชื่อ Mr. 10% โอเค อุ้ย หรือชื่อนะครับเป็นชื่อของTrading View ของเรานะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่านักเทรดทุกคนต้องมีนะครับแล้วก็เราก็กด claim user ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับพอกดเรียบร้อยนะครับ กดรับเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาที่ Trading View ของเราได้เลยนะครับ แล้วเราก็กดที่ Indicator นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เรามากดที่นะครับผู้ ลงมาด้านล่างเลยก็คือผู้ได้รับเชิญเท่านั้นนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็มาเลือกเลยนะครับ Indicator ที่เรารับกดรับมานะครับ อย่างของผมกด Market Structure มาเมื่อกี้นะครับ เราก็กดเลย พอกดเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ไปดูนะครับที่กราฟของเราเห็นไหมครับ เนี่ยก็คือปกติเนี่ย ผมเทรดแบบ SMC นะครับ เราก็จะต้องตีนะครับ BOS CHoCH BOS นะครับ แล้วก็ตีเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือเราไม่ต้องตีเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะก็คือจะมีเส้นให้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งไอตัว SMC เนี่ยนะครับในคลาสของเราก็จะมีสอนเช่นกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามใน Line OA ของผมได้เลยนะครับ โอเค นี่คือเราจะเห็นเลยนะครับ จุดกลับตัวนะครับ อันไหนที่เป็นเทรนอยู่นะครับ แล้วจุดกลับตัวอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะเช็คได้เลยนะครับ นี่ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ผมหวังว่านะครับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ที่ได้นำ Indicator นะครับไปใช้เทรดทำกำไรในตลาดนะครับ อย่าลืมนะครับการเทรดทุกครั้งนะครับ เราต้อง MM นะครับหรือว่า Money Management นะครับ เพราะเราไม่รู้นะครับว่าตลาดเนี่ยจะไปทางที่เราวิเคราะห์ไว้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ อย่าลืมกันความเสี่ยงโดยการตั้ง SL ไว้นะครับ เพราะผมเคยแล้วนะครับ เคยไม่ตั้ง SL ครับ โอ้โห ลากไปนู่นนะครับ บอกเลยว่า โอ้โห เครียดนะครับ อย่าเลยนะครับ เรา วางแผนในการเข้าทุกครั้งนะครับ ถ้าแพ้คือแพ้ชนะคือชนะทำตามระบบนะครับ จบที่กำไรครับทุกคน